สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับชีวะง่ายนิดเดียว by ครูอิฟนะคะ รายวิชาชีววิทยาสามระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ในส่วนของหัวข้อการศึกษาที่เกี่ยวกับการสังเคราะห์ด้วยแสง และกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ สืบค้นข้อมูล วิเคราะห์ และสรุป การศึกษาที่ได้จากการทดลองของนักวิทยาศาสตร์ในอดีต เกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง สอง อธิบายความสำคัญของแสง สารสี และความสามารถในการดูดกลืนแสงของสารสี ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ในส่วนของเนื้อหาพร้อมกันเลยค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าภาพนี้คือภาพอะไรลูกนะคะ ภาพที่หนูเห็นเนี่ยคือภาพอะไรคะ อ่า คือภาพของสาหร่ายหางกระรอกใช่ไหมคะ ที่อยู่ในบริเวณใต้น้ำใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่านะคะ ภาพสาหร่ายหางกระรอกนี้เนี่ยนะคะ ที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยนะคะ หนูเห็นอะไรบ้างลูกนะคะ หนูเห็นว่ามันมีฟองแก๊สใช่ไหมคะ ฟองอากาศใช่ไหมคะ ที่ติดอยู่ใช่ไหมคะ ที่อาจารย์วงเนี่ยคือฟองอากาศใช่ไหมนะคะ เราจะเห็นว่านะคะ มีฟองแก๊สเกิดขึ้นมานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ จะเห็นว่านะคะ สาหร่ายนะคะ ที่อยู่นะคะ ใต้น้ำเนี่ยนะคะ สามารถที่จะแสงเนี่ยนะคะ สามารถที่จะส่องนะคะ ไปยังผิวน้ำได้นะคะ ดังนั้นนะคะ เราจึงเห็นว่ามีฟองแก๊สเกิดขึ้นมานั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ อาจารย์เลยมีคำถามนะคะ ด้วยกันทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ คำถามข้อแรกนะคะ ฟองแก๊สในภาพเกิดจากอะไร เป็นแก๊สอะไร ข้อสอง อวัยวะของพืชที่ทำหน้าที่หลักในการสังเคราะห์ด้วยแสง ข้อสาม การสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชจำเป็นต้องมีปัจจัยใดบ้าง และข้อที่สี่นะคะ ผลผลิตที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงคืออะไรนะคะ อาจารย์จะให้เวลานักเรียนทั้งหมด สิบ วินาทีนะคะ ในการตอบคำถามนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนตอบกันได้ไหมเอ่ยนะคะเรามาดูเลยนะคะคำถามข้อที่แรกนะคะคำถามข้อแรกอาจารย์ถามว่าฟองแก๊สที่หนูเห็นเนี่ยนะคะที่หนูเห็นในภาพเนาะนะคะเกิดจากอะไรแล้วเป็นแก๊สอะไรนะคะซึ่งฟองแก๊สนี้เนี่ยนะคะจะเกิดจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองใช่ไหมคะซึ่งเป็นแก๊สอะไรลูกแก๊สออกซิเจนใช่ไหมคะนะคะข้อที่สองนะคะอวัยวะใดของพืชนะคะที่ทำหน้าที่ในหน้าที่หลักในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะคืออะไรลูกนะคะคือใบใช่ไหมคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะเราจะรู้ว่าเป็นใบเนาะนะคะแต่ไม่ใช่แค่เฉพาะใบแต่ใบเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ นะคะ แต่ยังมีบริเวณอื่นๆอีกนะคะที่เป็นส่วนของพืชนะคะที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะคะส่วนนั้นเนี่ยนะคะอาจจะมีเป็นสารสีเขียวหรือมีสารของคลอโรฟิลล์ก็ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะพบว่ามีกระบวนการสังเคราะห์ส่วนใหญ่เกิดได้ที่ใบใช่ไหมคะส่วนข้อที่สามนะคะการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชจำเป็นต้องมีปัจจัยใดบ้างอ่าหนูว่ามีต้องมีปัจจัยอะไรบ้างลูกอ่าถูกต้องนะคะคือแสง แสงนะคะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำคือ เอช ทู โอ และ คลอโรฟิลล์ ซึ่งคลอโรฟิลล์เป็นสารสีอะไรลูกสารสีเขียวใช่ไหมคะและข้อที่สี่นะคะผลผลิตหรือ product ที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงคืออะไรลูก คือน้ำตาลใช่ไหมคะมีสูตร ซี หก เอช สิบสอง โอ หก และแก๊สออกซิเจนใช่ไหมคะนี่คือ product ที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะคะ อ่านะคะดังนั้นนะคะก็มีนักวิทยาศาสตร์นะคะมีการศึกษานะคะเกี่ยวกับการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะจากปฏิกิริยานี้ที่หนูเห็นเนี่ยนะคะเป็นปฏิกิริยารวมนะคะที่เกิดจากนักวิทยาศาสตร์ต่างๆมากมายนะคะที่ได้ทำการทดลองนะคะ ซึ่งปฏิกิริยาที่อาจารย์วงกรอบสีแดงไว้เนี่ยนะคะซึ่งทุกคนเคยรู้แล้วว่ามันคือปฏิกิริยาของอะไรลูกปฏิกิริยาของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหมคะเราจะเห็นว่านะคะในปฏิกิริยารวมเนี่ยนะคะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วได้ไปเป็นน้ำตาลบวกด้วยแก๊สออกซิเจนนะคะโดย นะคะมีปัจจัยคือแสงใช่ไหมคะและพืชก็มีคลอโรฟิลล์ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยจึงมีสมมุติฐานหนึ่งนะคะที่แสดงว่านะคะ ที่แสดงที่มาของแก๊สออกซิเจนและคาร์โบไฮเดรตที่เกิดขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ พบว่านะคะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะมีการแตกตัวนะคะให้ได้ไปเป็นแก๊สออกซิเจนนะคะ แล้วแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี้ยนะคะเมื่อมารวมตัวกับน้ำนะคะให้ได้เป็นคาร์โบไฮเดรต เออนะคะอันนี้คือสมมุติฐานนะคะที่บอกว่านะคะ แสดงความเป็นที่มาของแก๊สออกซิเจนนะคะและคาร์โบไฮเดรตที่เกิดขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ อย่างแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะที่มีการแตกตัวให้ได้เป็นแก๊สออกซิเจนอันนี้เรายังพอเข้าใจได้นะคะแล้วแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อมารวมตัวกับน้ำนะคะจะได้เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะสมมุติฐานนี้เนี่ยนะคะจะเป็นจริงหรือไม่นะคะ ต่อมานะคะ อ่ะ ก็ต่อมานะคะเมื่อมาถึงนะคะยุคต่อมาในศตวรรษที่ยี่สิบนะคะโดยมีผู้ทำการทดลองนะคะและพิสูจน์ว่าสมมุติสมมุติฐานดังกล่าวนี้นะคะไม่ถูกต้องนะคะที่บอกว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้เป็นเป็นออกซิเจนแล้วคาร์บอนไดออกไซด์รวมตัวกับ น้ำให้ได้ไปเป็นคาร์โบไฮเดรต นักวิทยาศาสตร์ในศตวรรษที่ยี่สิบบอกว่า สมมุติฐานเนี้ยนะคะที่กล่าวมาเนี้ยนะคะไม่เป็นจริง นะคะดังนั้นจึงมีนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าแวนนิวนะคะได้มาทำการทดลองอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยบอกว่า แวนนิวนี้เนี่ยนะคะ ได้มีการทดลองเลี้ยงแบคทีเรียที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ โดยใช้ไฮโดรเจนซัลไฟด์แทนน้ำนะคะใช้ไฮโดรเจนซัลไฟด์แทนน้ำ ปรากฏว่าแบคทีเรียนะคะที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ นะคะ บอกว่านะคะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะเมื่อกี้นี้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์บอกว่าได้เป็นแก๊สออกซิเจนใช่ไหมคะ แต่แวนนิวเนี่ยนะคะใช้ไฮโดรเจนซัลไฟด์นะคะแทนคาร์บอนไดออกไซด์นะคะปรากฏว่าสุดท้ายนะคะเขาก็ได้เป็นซัลเฟอร์ ซึ่งได้จากการแตกตัวจากไฮโดรเจนซัลไฟด์นะคะ ดังนั้นนะคะอาจารย์เลยนะคะ แวนนิวเนี่ยนะคะ ได้นะคะใช้ไฮโดรเจนซัลไฟด์แทนน้ำนะคะเมื่อกี้นะคะถ้าการแตกตัวของน้ำนะคะจะได้แก๊สออกซิเจน นะคะ แต่แวนนิวใช้ไฮโดรเจนซัลไฟด์นะคะแล้วได้สารออกมาคือซัลเฟอร์นะคะดังนั้นนะคะอาจารย์จึงมีคำถามเพื่อทดสอบนะคะความเข้าใจว่านะคะในแนวคิดนะคะหรือในการทดลองของแวนนิวเนี่ยนะคะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรนะคะ โดยมีคำถามด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อนะคะซึ่งคำถามข้อแรกนะคะอาจารย์ถามว่าสมมุติฐานนะคะของการทดลองของแวนนิวเนี่ยนะคะน่าจะเป็นอย่างไรนะคะส่วนข้อที่สองนะคะซัลเฟอร์ที่เกิดขึ้นนะคะในการทดลองของแวนนิวมาจากการสลายตัวของสารใดนะคะ ข้อที่สาม จากการทดลองของแวนนิวนะคะจะสรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไร และข้อที่สี่ จากการทดลองของแวนนิวสามารถนะคะนำมาเทียบเคียงกับการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชได้อย่างไรนะคะ อาจารย์จะให้เวลาทั้งหมดสิบวินาทีนะคะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนนะคะ ตอบทันไหมเอ่ยนะคะไม่เป็นไรนะคะนั้นเรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะจากการทดลองของแวนนิวเนี่ยนะคะแวนนิวใช้แบคทีเรียใช่ไหมคะที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ ซึ่งเหมือนกับพืชเลยนะคะแต่แวนนิวใช้ไฮโดรเจนซัลไฟด์แทนน้ำใช่ไหมคะที่มาใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ดังนั้นข้อที่หนึ่งสมมุติฐานของการทดลองของแวนนิวนะคะน่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือว่าถ้าออกซิเจนที่เกิดขึ้นในการ ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชได้มาจากน้ำนะคะ ออกซิเจนตัวเนี้ยนะคะที่ได้จากพืชที่การสังเคราะห์จากพืชได้มาจาก เอช ทู โอ ของน้ำดังนั้นนะคะการสังเคราะห์ด้วยแสงในแบคทีเรียที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะคะก็เกิดขึ้นจากไฮโดรเจนซัลไฟด์ใช่ไหมคะไฮโดรเจนซัลไฟด์ แทนน้ำ เนี่ยตัวเนี้ยนะคะแทน เอช ทู โอ นะคะก็น่าจะได้ไปเป็นซัลเฟอร์ที่เกิดขึ้นเช่นกันนะคะที่เกิดขึ้นเช่นกันนะ ส่วนข้อที่สองนะคะ ซัลเฟอร์ที่เกิดขึ้นในการทดลองของแวนนิว มาจากการสลายตัวของสารใดนะคะมาจากสารใดลูกซัลเฟอร์คือตัว S มาจากสารไฮโดรเจนซัลไฟด์นะคะส่วนออกซิเจนที่มาจากพืชก็คือมาจาก เอช ทู โอ ใช่ไหมคะ ส่วนข้อที่สามนะคะจากการทดลองของแวนนิวนะคะเราเนี่ยสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไรนะคะก็สามารถสรุปได้ว่าแบคทีเรียที่สังเคราะห์ด้วยแสงได้โดยใช้ไฮโดรเจนซัลไฟด์นะคะเมื่อเกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะจะได้น้ำตาลและซัลเฟอร์นะคะซึ่งเหมือนกับพืชเลยนะคะแต่พืชได้น้ำตาลกับแก๊สออกซิเจนใช่ไหมคะ ซึ่งไม่มีได้คาร์โบไฮเดรตเลยนะคะ ดังนั้นนะคะโดยซัลเฟอร์นี้เนี่ยนะคะก็จะเกิดจากไฮโดรเจนซัลไฟด์นั่นเองนะคะส่วนข้อที่สี่นะคะจากการทดลองของแวนนิวนี้เนี่ยนะคะสามารถนำมาเทียบเคียงนะคะกับการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชได้อย่างไรนะคะก็คือว่านะคะจากสูตรโมเลกุลของน้ำเนี่ยคือ เอช ทู โอ ใช่ไหมคะและไฮโดรเจนซัลไฟด์คือ เอช ทู เอช ใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะเราจะเห็นว่ามันมีความคล้ายคลึงกันนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะแวนนิวเนี่ยนะคะจึงสรุปได้ว่า กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงที่เกิดขึ้นในพืชนะคะ และในแบคทีเรียนะคะก็น่าจะมีความคล้ายคลึงกันด้วยนะคะ โดยหากว่า ซัลเฟอร์นะคะหรือตัว S ซัลเฟอร์ที่เกิดในแบคทีเรียมาจากไฮโดรเจนซัลไฟด์ นะคะดังนั้นนะคะก็เป็นไปได้อีกว่า ออกซิเจนที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชก็ต้องมาจากน้ำใช่ไหมคะคือ เอช ทู โอ เนาะนะคะ ต่อมานะคะ อ่ะอันนี้คือเฉลยของอาจารย์เนาะนะคะได้พูดไปแล้วนะคะ อ่ะ นะคะต่อมาอีกนะคะก็มีนักวิทยาศาสตร์อีกนะคะที่ทำการทดลองเกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะคือเซมลูเมนนะคะแล้วก็มาตินนะคะมาตินคาเมนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะสมเขาได้นะคะมีการยืนยันสมมุติฐานนะคะของแวนนิสนะคะ แซมลูเบนกับมาตินคาเมนนะคะได้มีการยืนยันนะคะสมมุติฐานของแวนนิวนะคะโดยบอกว่านะคะยืนยันได้ว่าอย่างไรนะคะได้ว่าออกซิเจนเนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงจริงๆนะคะอย่างไรนะคะ แซมลูเบนกับคาเมนนะคะอาจารย์พูดย่อๆคือนามสกุลของเขาเลยเนาะนะคะ รูเบนกับคาเมนเนี่ยนะคะมีการทดลองนะคะโดยใช้ไอโซโทปของออกซิเจน นะคะมานะคะซึ่งจะมีออกซิเจน สิบแปด และออกซิเจน สิบหก นะคะในการระบุที่มาของแก๊สออกซิเจนนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนแรกเลยนะคะ เขาเนี่ยนะคะใช้คลอเรลล่านะคะที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะนะคะมาใส่ใน flask นะคะหรือขวดลูกชมพู่นะคะ ปรากฏว่านะคะถ้านะคะเขาให้น้ำนะคะโดยใช้ออกซิเจน สิบแปด ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะใช้แก๊สออกซิเจน สิบหก แล้วใช้แสงเข้ามา ปรากฏว่านะคะปรากฏว่าได้แก๊สออกซิเจน สิบแปด นะคะอ่าน้ำ คือออกซิเจน สิบแปด ใช่ไหมลูกแต่คาร์บอนไดออกไซด์คือออกซิเจน สิบหก แต่พอเวลาผ่านมานะคะคลอเรลล่าของเราเนี่ยนะคะเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงปรากฏว่าได้แก๊สออกซิเจน สิบแปด นะคะแต่ทีนี้รูเบนกับคาเมนก็ยังไม่เชื่อนะคะก็ได้ทำการทดลองอีกโดยเปลี่ยนนะคะว่าถ้าใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บออกซิเจน สิบแปด และใช้น้ำออกซิเจน สิบหก แล้วใช้แสงเข้ามาเกี่ยวข้อง พอเวลาผ่านไปปรากฏว่าได้แก๊สออกซิเจนที่มีคาร์ที่ออกซิเจนที่มี สิบหก นั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะ รูเบนกับคาเมนเนี่ยนะคะจึงยืนยันได้ว่าออกซิเจนนะคะที่เกิดขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง มาจากไฮโดรเจน อ่าโทษทีลูกมาจากน้ำคือ เอช ทู โอ นะคะโดยทั้งสองท่านเนี่ยนะคะของรูเบนกับคาเมนเนี่ยนะคะได้ศึกษากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงในคลอเรลล่าแล้วนะคะ นะคะก็คือคลอเรลล่านี่ก็คือสาหร่ายสีเขียวนะคะซึ่งนะคะที่อาจารย์บอกว่าเขาจะใช้ไอโซโทปคือ โอ สิบแปด กับ โอ สิบหก นะคะเราก็จะเห็นว่านะคะในภาพนี้เนี่ยนะคะถ้าใช้น้ำ โอ สิบแปด ก็จะได้ออกซิเจน โอ สิบแปด ถ้าใช้น้ำ โอ สิบหก ก็จะได้ออกซิเจน โอ สิบหก ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ อืม เราจึงเห็นว่านะคะสมมุติฐานของแวนนิวเนี่ยนะคะมันเป็นจริงนะคะ ดังนั้นอาจารย์เลยมีคำถามนะคะให้พวกเราตอบสองข้อนะคะจากการทดลองของรูเบนและคาเมน จะสรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไร ข้อที่สองนะคะ การทดลองของรูเบนและคาเมนสนับสนุนแนวคิดของแวนนิวได้อย่างไรนะคะอาจารย์ให้เวลาสิบวินาทีนะคะ อ่าเป็นไงกันบ้างคะ นั้นเรามาดูคำตอบพร้อมกันเลยนะคะ จากการทดลองของรูเบนและคาเมน เราจะสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่า ออกซิเจนที่เกิดขึ้นในการสังเคราะห์ด้วยแสงไม่ได้มาจากแก๊สออกซิเจน แต่มาจากน้ำคือ เอช ทู โอ ใช่ไหมคะ ข้อที่สอง การทดลองของรูเมนและคาเมนสนับสนุนแนวคิดของแวนนิวอย่างไรนะคะ ก็คือว่าผลการทดลองนี้นะคะ สอดคล้องกับแนวคิดของแวนนินที่เสนอว่า ออกซิเจนที่เกิดขึ้นจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงมาจากน้ำนั่นเองนะคะ เป็นกันเป็นไงกันบ้างคะเด็กๆนะคะสำหรับการค้นคว้านะคะ เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของนักวิทยาศาสตร์นะคะ ก่อนที่จะได้มาปฏิกิริยารวม โดยเกิดขึ้นจากคาร์บอนไดออกไซด์รวมตัวกับน้ำแล้วได้ไปเป็นน้ำตาลบวกด้วยแก๊สออกซิเจนนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะพบกันเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ